กราบสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็จะเล่นเกมอะไร จะเล่นเกมซ่อนหากันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดี เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเพื่อเป็นการรอภาคหน้า เสร็จยังวะ ยังเหลือ 40 ยังเหลือ 40 เวลามันนับเร็วมาก ตัดคลิปอีกนิดนึงแล้วกัน ก็กำลังจะได้เริ่มเกมสาม ครับ ก็ในที่สุดก็ได้เล่นครับ ได้เล่นตัวนี้อีกแล้วเหรอ ใช่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครแปะได้ไหม เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้ทีมนำหากำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ก็ ฮะ เซียนซ่อนแอบ นี่ทีมนำหา โอ้โห เจ้าพี่ก็ไม่มีใครแปะได้หรอก ไม่ได้เลย ใครดีใครได้ครับพี่น้อง ฮ่าฮ่า ห้าม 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 <laughs> จะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลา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  หายตัวนี้หันไปหันมาได้ สนุกเป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไร อ๋อ อย่าห้ามแปะนะเมื่อกี้เสียง เกือบอาจจะเดินตัวแล้ว คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ผมมารีวิวสั้นๆนะครับ บ๊ายบาย